การผจญภัยของนกฮูกกับผีเสื้อ ณ ป่าลึกในตอนกลางคืน นกฮูกชื่อโฮลา ซึ่งเป็นนกฮูกที่ฉลาดที่สุดในป่า กำลังบินไปตามกิ่งไม้ นกฮูกได้ยินเสียงที่แปลกประหลาดดังมาจากในป่า เมื่อเขาเข้าไปใกล้ก็พบกับผีเสื้อสีสวยชื่อเมโลดี้ที่ติดอยู่ในตาข่ายของแมงมุมโบราณ โฮราจึงช่วยเมโลดี้ออกจากตาข่ายและพากันเดินไปยังหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งเมโลดี้เล่าให้โฮล่าฟังถึงความฝันที่จะบินสูงเหนือฟ้าและเห็นโลกทั้งหมดจากมุมสูง โฮล่าคิดว่าเมโลดี้อาจจะต้องการช่วยในเรื่องการบินสูงขึ้น จึงเสนอแผนการเดินทางไปที่ภูเขาหมอก ซึ่งเป็นที่สูงที่สุดในป่ามหัศจรรย์ เช้าวันรุ่งขึ้น ทั้งสองเริ่มเดินทางไปยังภูเขา เมโลดี้ตื่นเต้นแต่ก็รู้สึกกังวลเกี่ยวกับความยากลำบากในการเดินทาง โฮล่าจึงคอยให้กำลังใจและบอกว่าความกลัวจะหายไปเมื่อเราก้าวเดิน ระหว่างทาง โฮล่าและเมโลดี้เจอกับแม่น้ำที่มีน้ำเชี่ยวกราก ทั้งสองไม่รู้ว่าจะข้ามไปอย่างไร โฮล่าคิดหาวิธีจนเจอสะพานไม้ที่เก่าและพังอยู่ แต่ด้วยความช่วยเหลือของเมโลดี้ที่บินไปตามลมเพื่อหาตำแหน่งที่ปลอดภัย พวกเขาจึงสามารถข้ามแม่น้ำไปได้ เดินทางต่อไปทั้งคู่พบกับสัตว์ต่างๆ เช่น กระต่ายที่หนีจากการไล่ล่าของหมาป่าและต้องการความช่วยเหลือ โฮรากับเมโลดี้ต้องใช้ความคิดเพื่อช่วยให้กระต่ายหนีรอดจากหมาป่า พวกเขาร่วมมือกันสร้างหลุมหลบภัยให้กระต่าย ก่อนที่หมาป่าจะมาถึง การช่วยเหลือกระต่ายทำให้ทั้งสองรู้ว่าการทำงานร่วมกันเป็นสิ่งสำคัญ เมื่อถึงภูเขาหมอก เมโลดี้รู้สึกท้อแท้เมื่อเห็นภูเขาสูงและมีก้อนเมฆหนาทึบอยู่ข้างบน โฮล่าบอกให้เมโลดี้บินขึ้นไปและไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับอุปสรรค พวกเขาทั้งสองพยายามปีนป่ายขึ้นไปจนถึงยอดภูเขา แม้ว่าจะเหนื่อยล้า แต่พวกเขาก็ไม่ยอมแพ้และทำให้ความฝันของเมโลดี้กลายเป็นจริง เมื่อถึงยอดภูเขา เมโลดี้บินขึ้นไปสูงที่สุดที่เคยทำได้ และเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามจากมุมสูง ท้องฟ้าสีคราม ทุ่งหญ้าเขียวขจี และป่าที่กว้างใหญ่ โฮล่าก็ยืนมองด้วยความภาคภูมิใจในตัวเพื่อนของเขา เมโลดี้รู้สึกมีความสุขที่ได้ทำตามความฝัน และขอบคุณโฮล่าที่ไม่เคยยอมแพ้ เมื่อการผจญภัยเสร็จสิ้น ทั้งคู่เริ่มเดินทางกลับบ้าน โดยรู้ว่าแม้ว่าจะผ่านอุปสรรคและความท้าทายมามาก แต่พวกเขาก็เติบโตขึ้นจากประสบการณ์นี้ เมื่อการผจญภัยเสร็จสิ้น ทั้งคู่เริ่มเดินทางกลับบ้าน โดยรู้ว่าแม้ว่าจะผ่านอุปสรรคและความท้าทายมามาก แต่พวกเขาก็เติบโตขึ้นจากประสบการณ์นี้
แต่แรงของเราสองนั้นไม่กลัว ท้องฟ้าเปลี่ยนแปลงไม่เคยมั ว ดวงดาวนับล้านเห็นในตา เปิดใจให้กัน ไม่ต้องว่า รถไฟฟ้าผ่านทางที่ไม่รู้ โบกมือบอกลาไม่ต้องอยู่ ฝันที่เราเขียนไว้ยังใช่อยู่ด้วยกันไปไม่มีไกล การผจญภัยของเราสอง จะผ่านไปทุกแห่งทุกทาง ทุกรอยยิ้มและน้ำตา เก็บไว้เป็นเรื่องราวที่หา เดินทางไปยังดินแดนที่ฝัน ไม่ว่าใกล้ไกลจะสำคัญ ดวงจันทร์ดูเราสองจากบนฟ้า มั่นใจเธอใจไม่ต้องช้า จับมือให้แน่นแค่นี้พอ ทุกครั้งหัวใจจะไม่ต้องรอ ไม่ว่าฝันไหนจะเป็นจริงเราสองจะไปไม่ทอดทิ้ง การผ่านไปยังดินแดนที่ฝัน ไม่ว่าใกล้ไกลจะสำคัญ ดวงจันทร์ดูเราสองจากบนฟ้า มั่นใจเธอใจ ไม่ต้องช้า จับมือให้แน่นแค่นี้พอ ทุกครั้งหัวใจจะไม่ต้องรอ ไม่ว่าฝันไหนจะเป็นจริงเราสองจะไปไม่ทอดทิ้ง การผจญภัยของเราสอง จะผ่านไปทุกแห่งทุกทาง ทุกรอยยิ้มและน้ำตา เก็บไว้เป็นเรื่องราวที่หา